สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ ทำกางเกงเอวหลังต่ำนะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เลาะขอบออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เราออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็หาเศษผ้า สีใกล้เคียงนะคะ มาทำการต่อ ความยาวผ้านะคะ ก็ต้องให้มันได้ขนาดของกางเกงด้วยนะคะ อันนี้เราใช้เศษขากางเกงนะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ 2 ชิ้น ทำการ จับผ้าให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ ผ้าตัวเนี้ย ขนาดของผ้าเรานะอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงก็แล้วแต่นะคะ เนี่ย2 นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนั้น ความสูงแล้วแต่ขนาดที่เขาอยากให้เราต่อขึ้นนะคะ อันนี้กางเกงตัวนี้คือคนใส่เนี่ยคือตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงตัดมาด้วยนะคะ แต่ว่า ด้านหลังนะผ้าไม่พอนะคะ เวลานั่งแล้วเห็นร่องตูด ตัวนี้เราก็จะทำการต่อแค่ด้านหลังนะคะ จับผ้า2 ชิ้นให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะทำการวาด วาดนี้คือวาดในลักษณะให้มันเป็นแนวเฉียงลงมานะคะ ดูลักษณะตามในคลิปเลยนะคะ เพราะว่าด้านหน้านี้เข้าพอดีแล้วนะคะ เราจะไม่ต่อด้านหน้าขึ้นเลย เราจะพยายามเบี่ยง จากด้านหลังลงมาให้มันมาหาตรงด้านหน้านะคะ ประมาณนี้นะคะในการวาง จัดเก็บหมุดไว้นะคะ ทำการตัด ให้เท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ เอามาต่อกับชิ้นหลัง เริ่มจากกลางหลังนะคะ ด้านที่เราจะต่อนี้ต้องเป็นตรงที่มันเป็นแนวตรงนะคะ ไม่ใช่แนวเฉียงที่เราตัดนะคะ แนวเฉียงจะอยู่ด้านบน เนี่ยนะคะ ต่อตรงกลางหลังก่อน ย้ำนะคะว่าต้องเป็นเกณฑ์ตรงนะคะ ที่เราต่อ ตรงที่เราตัดเฉียงๆต้องอยู่ด้านบนตรงที่เราจะเข้ากับขอบนะคะ อันนี้เป็นผ้าธรรมดานะคะ เราก็จะต่อประมาณนี้แหละ แต่เราจะไม่ต่อแบบยาวนะคะ เราจะทำเหมือนเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังแยกนะคะ ก็คือเหมือนเป็นชิ้นแต่งขึ้นมาจากตัวกางเกงนะคะ สังเกตดูตรงด้านหน้าเรานะคะ เนี่ยเราจะเฉียงลงมาประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ ตรงนี้เราจะไม่ต่อออกมา เพราะว่าตรงชิ้นหน้าเราอะพอดีแล้วนะคะ ความสูงเขาพอดีแล้ว เขามีปัญหาแค่ด้านหลังนะคะ ปัญหานี้เกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากว่าคน ที่เขาตัดนะเขาเผื่อความยาวหลังไม่พอนะคะ เผื่อเป้าไม่พอ การที่เราจะไปคว้านเป้าลงก็เป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปคว้านลงด้านหน้ามันก็ลงด้วยนะคะ ปัญหาตัวนี้คือผ้าด้านหลังมันไม่พอนะคะ เราก็จะต่อแค่ด้านหลังเยอะๆนะคะ แล้วก็ต่อด้านหน้าน้อยๆนะคะ เฉลียงลงมา แล้วก็ไปโค้งนะคะ ก็ทำการโค้งตามตะเข็บที่เราต่อไว้นะคะ ราคางานนะคะก็แล้วแต่ เลยนะคะ อาจจะอยู่ที่ 80 100 120 105 108 อะไรก็ว่าไปนะคะ ตามความสามารถของช่างนะคะ โค้งทุกจุดนะคะที่มันไม่มีได้โค้งนะคะ เพราะว่าการต่ออย่างนี้มันก็จะมีจุดเล็กจุดน้อยที่เราต้องโค้งนะคะ โค้งแต่ละจุดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ เย็บประกบตรงกลางกระโดงนะคะ กลางกระโดงหรือกลางหลังนะคะ ภาษาโรงงานเขาจะเรียกกลางกระโดง อันนี้เราจะเก็บเอวเข้าด้วยนะคะขนาดเอวก็ตามที่ ลูกค้าเราเลยนะคะว่า เราต้องเก็บเข้าเท่าไหร่นะคะ เพราะกางเกงตัวนี้เอวเข้าหลวมนะคะ ด้านข้างเราก็เก็บเข้ามีกี่ตะเข็บก็เก็บเข้าหมดนะคะการแก้เอว นอกจากว่า กางเกงตัวนั้นจะมีตะเข็บหัวตรงไหนนะคะเราก็จะเลือกดูว่าเก็บตรงไหนได้อะไรประมาณนั้นนะคะ คำถามยอดฮิตเลยเวลาแก้เอวนะคะจะเก็บตรงไหนเข้านะคะตรงไหนที่มีตะเข็บก็คือตรงนั้นนะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเก็บไปแล้วมันจะสวยไหมประมาณนั้นวัดสอบเอวที่ต้องการนะคะ แล้วก็พอได้เอวที่ต้องการก็ติดหูนะคะ การติดหูนี้เราก็ต้องจำด้วยนะคะว่าหูเดิมมันอยู่ตรงไหนนะคะเราก็ติดกลับไปให้มันได้ ใช้การสังเกตนะคะการจดจำเวลาทำงานนะคะ หูหลังก็ มีสองหูก็เฉลี่ยให้เท่ากันสองฝั่งนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการเข้าขอบ เราจะเข้ากลางหลังก่อนนะคะ การเข้าขอบก็ไม่มีอะไรนะคะเข้าให้มือนิ่งนะคะ อย่าวอกแวกเวลาเข้าขอบ ไม่งั้นขอบเวลาที่เราทับเส้นออกมาแล้วงานมันจะไม่สวยนะคะ ต้องมือนิ่งๆตรงๆ การต่องานแบบนี้นะคะเราต้องดูเนื้องานด้วยนะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้ต่อแบบนี้ทุกตัวนะคะ เราต้องดูความเป็นไปได้เวลาที่เขาใส่นะคะสายตาช่างต้องดูนะคะ งานแก้นะคะก็คือช่างเนี่ยต้องสายตา ต้องมองงานออกนะคะว่าเวลาลูกค้านุ่งเราต้องมองออกว่าเราจะแก้ยังไงให้เขาใส่ได้ประมาณนั้นนะคะ งานแก้มันเป็นงานนอกตำรานะคะ จากนั้นเราก็ทำการวนหัวกัน วนหัวก็ไม่มีอะไรนะคะวนตรงๆแล้วก็ กลับหัวออกมานะคะแล้วก็ ใช้เหล็กแหลมทิ่มให้แต่งทรงมันนะคะ อีกข้างหนึ่งก็วนเหมือนกัน จากนั้นนะคะเราก็จะทำการทับเส้น ทับเส้นขอบนะคะเหมือนเดิมนะคะทับเส้นดำน้ำ ทับเส้นดำน้ำคืออะไรนะคะคนก็จะถามอีก ทับเส้นดำน้ำก็คือการ เย็บให้มันลงร่องนะคะโดยมองไม่เห็นเส้นด้ายด้านนอกนะคะ ด้านในมองเห็นเส้นด้ายแต่ด้านนอกจะมองไม่เห็นนะคะ ให้มันลงไปในร่องตรงที่เราเย็บนะคะ การทับแบบนี้ ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่นะคะ เวลาเราทับเส้นเราต้องดึงผ้าด้านล่างแล้วก็ผ่อนด้านบนนะคะไม่งั้น ขอบจะบิดนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราทับอย่างนี้ไม่เป็นเราก็ต้องทับคิ้วนะคะทับคิ้วโดย1/16ตลอดแนว จากนั้นนะคะทำการติดหู ไม่ใช่ติดหู ย้ำหูด้านบนนะคะ ถ้ากลัวเข็มหักก็ใช้วิธีหมุนเอาแบบเรานะคะ การถนอมไม่ให้เข็มหักเวลาทำงานเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่า เข็มหักทีหนึ่งอ่ะบางทีมันจะทำให้จักรเราเคลื่อนได้เลยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากพยายามอย่าให้เข็มหักบ่อยนะคะเวลาทำงาน ผ้าหนาก็หมุนเอานะคะ ไม่ได้ทำให้เราเสียเวลามากนะ ย้ำประมาณ 2-3 รอบนะคะหู เนี่ยนะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ ความสูงขึ้นประมาณ 2 นิ้วนะคะ เนี่ย อันนี้ด้านหน้านะคะ ก็จะมองเหมือนเป็นชิ้นแต่งเก๋ๆนะคะ เป้าหน้าก็เท่าเดิมนะคะ โอเคนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ